สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Name is Khumsup Channel นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ ผลิตภัณฑ์ Apple เขามาวางจำหน่ายที่ช็อป เป็นวันแรกนะครับ ก็เลย วันนี้เราก็จะไปดูผลิตภัณฑ์ Apple กันนะฮะ พอดีฉันมีแผนว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัว iPad mini อยู่นะครับ เพราะว่าสนใจเพราะว่า เดิมทีก็จะเอามาใช้ทำงานอย่างอื่นด้วยนะครับ ใช้เรียนใช้อะไรด้วย ก็เคยลองจับพวก Air พวกPro แล้วก็ตาม แต่ว่ามันใหญ่และหนักเกินไปที่ฉันจะ พกไปไหนมาไหนนะครับ ในส่วนที่ฉันใช้ทำงานนะ ก็เลยว่าจะไปดูมินิกันนะเดี๋ยวนัดน้องเขาไปแล้ว มีน้องผู้ชายคนหนึ่งครับเขามาเรียนป.ตรีที่นี่ ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ สายๆนะรีบมาเพราะว่าคิดว่าคนน่าจะเยอะก็เลย มาก่อนนะครับ ก็ไปกัน แต่ไม่แน่ใจว่าในร้านมันจะถ่ายได้ไหมนะ รู้สึกว่าจะไม่ได้ ไปกันนะ โอ้ my god จะได้เข้าไปเมื่อไหร่ ก็ day one นะ อย่างว่า เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน แล้วดูซิว่าจะได้เข้ากี่โมงนะครับ ครับก็ สุดท้ายแล้วก็คือถ่ายไม่ได้นะครับ เพราะว่าเหมือนเขาคงแบบต้องขออนุญาตก่อนอะไรมาก่อนนะ ตอนนี้ก็ยังถ่ายไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ามาเล่ากันฟังแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็คือมาดูตัวจริงด้วย ว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะไหมนะครับ ในปีนี้ สรุปก็คือ เอาเรื่อง iPhone ก่อน iPhone 13 เนี่ย สีใหม่ที่เป็นสีชมพู อ่อนๆเลยเนี่ยฉันว่าสวยมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นสีขาวอมชมพูอ่ะมันเป็นเหมือนเบสขาวแล้วมีความเป็นเรื่อๆชมพูนิดนึง ซึ่งฉันก็ว่ามันก็สวยดีอ่ะสวยมากๆ คือถ้าไม่เทียบกับขาวอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันขาว แต่พอมาเทียบกับเครื่องขาวอ่ะมันจะรู้สึกว่าแบบชมพูนิดนึง ซึ่งมันสวยนะ มันเป็นโทนที่สวยงามมากๆโทนหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอีก2อย่างด้วยรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะ รูปลักษณ์ภายนอกก็คือตัวที่มันอยู่ข้างบนหัวของมือถืออ่ะของ iPhone อ่ะมันเล็กลงใช่ไหม พอไปจับจริงๆแต่ถ้าเป็นรุ่นมินิ เนี่ยไอ้ตรงหัวตรงนั้นมันจะรู้สึกเด่นมากๆนะครับ แต่ถ้าเป็น รุ่นที่ไม่ใช่มินิรุ่นปกติก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ตะขิดตะขวงใจอะไรมันก็สวยดีนะครับ แต่มันฉันว่ามันดูสว่างกว่าปกติครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นกล้องด้านหลังฉันรู้สึกว่าเขาทำมาได้หนาขึ้นกว่าเดิมนะครับ เวลาจับมันจะรู้สึกว่ามันไปนิ้วมันไปสะกิดกล้องได้ง่ายนะครับ ก็เลยจะไม่เหมือนพวกรุ่น 12 รุ่น 12 มันจะดูแนบไปกับเครื่องมากกว่า เดี๋ยวใครได้ลองไปจับเครื่องที่ไทยอ่ะก็จะรู้แล้วแหละว่าความต่างมันเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้มันจะเหมือนมีแผ่นอะคริลิกอ่ะวางไว้ตรงกล้องอยู่นะอันเนี้ยก็แปลกดีนะครับ ก็ดูใหญ่กว่าปกติฉันชอบแบบ 12 มากกว่านะฮะแต่สีสวย ทีนี้มาอยู่ที่ตัวโปรบ้าง ตัวโปรเนี่ย มันก็จะมีสีใหม่ใช่ไหมสีใหม่ของตัวโปรอ่ะสีฟ้าที่คนเขาจะมองว่าไม่ค่อยสวยหรือไม่ค่อยหวือหวา เอาจริงๆฉันชอบนะ สวยมาก สัมผัสแบบดีอ่ะไม่รู้ว่าฉันไม่เคยใช้12 มาก่อน ก็เลยไม่รู้ว่ามันสัมผัสต่างกันแค่ไหน แต่จริงๆของจริงสวยนะครับ สีฟ้าอันนั้นอ่ะ ใช้ได้เลยสีฟ้าอ่อนแล้วมันดูพรีเมียมดูอะไรเงี้ยใช้ได้เยี่ยมครับ ทีนี้มาที่ iPad ของเราบ้าง iPad mini เนี่ย ฉันอยากจะเอามาใช้สำหรับการเรียนการอะไรแล้วถือไปไหนมาไหนเพราะว่ามันเล็กไง อยากได้ขนาดแล้วก็น้ำหนักที่เบาลงด้วยนะครับ ก็เลยว่าสนใจเป็น iPad mini จะใช้ทำงานใช้ติดต่อสื่อสาร ใช้ทำงานใช้ทำนู่นทำนี่นะครับ ก็เลยสนใจอยู่สีก็โอเคนะครับ มันไม่ได้แบบเด่นชัดขนาดนั้นนะสีไหนก็ได้ นะแล้วรุ่นก็ปรับมาให้เข้ากับพวก Air พวก Pro อะไรครับ ให้หน้าตาเหมือนกัน แล้วก็ฟีเจอร์ใกล้ๆกันเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรหวือหวาแบบ อลังการมากมายนะครับก็แค่นั้น ก็เหมือนแอร์ที่ลดขนาดนั่นแหละต่างกันนิดหน่อย พอลองได้จับของจริงแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็ดีนะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจับแล้วอยากได้เหมือนพวก iPhone นะ แต่ก็แต่จะใช้งานถ้ามันใช้ประโยชน์ได้เราดันได้เต็มที่ในส่วนที่เราคิดไว้แล้วว่าโอเคเราก็จะแสดงว่าจะซื้อมาใช้อยู่นะครับ เพราะมือถือฉันก็เก่ามากแล้วนะก็จะมาใช้ฟีเจอร์อื่นๆด้วยนะฮะณตอนนี้นะครับ Exter ฉันไม่แน่ใจว่าที่อื่นเป็นหรือไม่หรือเพราะว่า ถ้าเราจะเข้าช็อปแล้วซื้อเลยอ่ะเราจะต้องทำการ appointment มาก่อน เขาจะได้มีพนักงานรองรับหรือนู่นนี่นั่นนะครับ เป็นคิวๆไป แต่ถ้าเรามาเดินร้านปกติแบบมาเดินดูของมาเดินดูเครื่องอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องจองมา ไม่ต้องนัดเวลามา ไม่ต้องนัด appointment มานะ ก็เดินเข้าไปได้เลย ต่อแถวแล้วก็เดินเข้าไปแค่เลยได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะซื้อจะอะไรอ่ะจะต้อง กลับไปนัดหมายให้เรียบร้อยก่อนจะซื้อ ถ้าฉันจะซื้อฉันก็คงจะซื้อสั่งไปทางออนไลน์มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ถ้าซื้อมาจริงๆก็คงได้เห็น unbox กันอีกทีว่าiPad mini เป็นยังไงนะครับ เพราะฉันก็คงซื้อเป็น iPad mini ที่จะเอามาใช้ทำงานนะฮะ ก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเรากลับห้องไปนั่งดีๆ แล้วไปคุยกันว่า มันมีสาเหตุหนึ่งว่าใครกำลังจะมาที่นี่ แล้ววางแผนว่าจะมาซื้อของ ใครที่กำลังวางแผนจะซื้อพวก Apple หรือคอมพิวเตอร์ที่นี่นะครับ มันมีเรื่องที่จะต้องคิดอยู่ เพราะที่นี่ค่อนข้างแพงมากๆไปเดี๋ยวเราไปคุยกันว่ามันประมาณไหนนะ ขออนุญาตเดินก่อนนะครับ คนเริ่มเยอะ เสียงรบกวนด้วยนะ ไป อ่ะ เราก็กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ ก็คือสรุปก็คือเรา ไม่สามารถถ่ายทำได้นะครับ หน้างาน เขาอาจจะมีกฎระเบียบต่างๆนานาว่าแบบ คุณอาจจะต้องทำเรื่องขอถ่ายก่อนนะหรืออะไรก็ว่าไปนะครับแชมป์ก็เลยไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็วันนี้เราก็จะพูดกัน2เรื่องเลยนะครับ ตอนแรกอะแชมป์กะจะพาไปดูเครื่องจริงเลย เพราะว่าเราก็ไม่มีทุนที่จะซื้อมาทั้งหมดนะครับ <laughs> ก็เลยหวังว่าจะได้ไปดูที่ช็อปกันไปดูสีจริงๆนะ แต่ปรากฏว่าก็ทำไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรแชมป์ไปตอนแรกอ่ะ มันแถวมันก็ยาว แล้วก็ไปถามเขา เขาก็บอกว่าถ้าคุณจะเดินดูของอย่างเดียวเนี่ย คุณเดินดูได้เลยนะ คือคุณเข้าไปได้เลย ต่อแถวแล้วก็เข้าไปตามคิวได้เลย แต่ถ้าคุณจะซื้อของเนี่ย คุณควรที่ต้องนัด appointment มาก่อน คุณจะต้องไปนัดหมายใน เว็บของ Apple ก่อน หรือว่าในแอป Apple ก่อนนะครับ ซึ่งแชมป์ลองเข้าไปดูแล้วกลับมาฉันก็ลองเช็คก่อนเลย ก็ปรากฏว่ามันสามารถเลือกเวลาได้ ตั้งแต่วันณวันนี้ก็คือวันปัจจุบันแล้วก็ถัดไปอีก2วันได้เลยนะครับ ในการนัดหมายแล้วก็ เขาก็อาจจะเตรียมคนเตรียมของอะไรไว้ให้ว่ามีไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับฉันคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น อาจจะคร่าวๆว่าจะมีคนพนักงานรองรับก็ตามระบบเข้าไป แล้วก็พอเข้าไปปุ๊บฉันจะถ่ายเขาก็เข้ามาถามอะไรเงี้ย ก็เลย ปรากฏว่าก็ถ่ายไม่สามารถ ถ่ายเครื่องจริงไหมเห็นได้เพราะว่าเสียดายเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีอะไรที่แปลกใหม่หลายๆอย่างนะ iPhone 13 ก่อน iPhone 13 สีใหม่ที่ทุกคนเห็นมันเป็นสีชมพูใช่ไหมที่เขาโปรโมทอาจจะยังดูไม่ตื่นเต้นกันมากเท่าไหร่แต่ฉันบอกเลยนะว่าของจริงอ่ะสวยมาก มันคือสีขาวอมชมพูเลยอ่ะสำหรับฉันนะ ที่มองด้วยตา เราอาจจะมองดูเหมือนขาวดูเหมือนอมชมพูนิดนึงแต่พอมาเทียบกับขาวจะเห็นชัดเจนมากขึ้นอีกนิดเดียว <laughs> มันเป็นขาวประมาณนั้นมันเป็นขาวที่อมชมพู ไม่ใช่ชมพูพาสเทลแบบรุ่นที่แล้วนะรุ่นที่แล้วจะมีพวกสีพาสเทลใช่ไหมสีม่วงสีอะไรมันก็ยังเข้มมันยังเด่นชัดยังสดอยู่ แต่อันนี้มันจะจางๆเลยสวยมากๆถ้า ของไทยเข้าปุ๊บก็คงจะ เห็นเครื่องจริงเมื่อไหร่ก็น่าจะชอบกันหลายๆคนนะใช่ว่าผู้หญิงเนี่ยโดนเยอะเหมือนกันนะเพราะผู้ชายยังมองว่าสวยเลยนะมีสไตล์ดีอะสีใหม่ของตัวโปรบ้างสีใหม่ของตัวโปรเนี่ยจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมทุกคนจะยังไม่ว้าวนะแต่ฉันไปเห็นของจริงมาแล้วสวยมากๆมันเป็นฟ้าที่สะอาดแล้วก็วิวพรีเมียมสุดๆไปเลยยิ่งสัมผัสด้านหลังของรุ่นโปรอ่ะเราจะรู้สึกได้ว่าแบบโหอันเนี้ยสวยนะครับสวยมากๆอาจจะดูไม่หวือหวา แต่มันเป็นสีที่ดีนะครับ ส่วน Starlight แชมป์มองเป็นเงินขาวมันจะยังไงก็แล้วแต่สายตาคนด้วยนะแต่แชมป์ว่ามันก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นดูในเว็บสวยกว่า <laughs> ดูของจริงจะรู้สึก เอ๊ะเป็นเพนประมาณนี้ฮะไม่ได้มีอะไรวุ่นหวา ไม่มีอะไรหวือหวาขนาดนั้น สีทองก็ตามเฉดปกติ รู้สึกว่าด้านข้างเขาจะทำให้ติดรอยนิ้วมือน้อยลงด้วยนะสำหรับรุ่นโปรประมาณนี้สำหรับคร่าวๆความรู้สึกที่ฉันไปจับมานะสำหรับวันนี้วันแรกที่วางขายเลยแล้วก็เราได้ไปจับของจริงเลยนะครับ พอแชมป์จะสั่งออนไลน์เนี่ย ปรากฏว่าพอลงจากขายวันแรกปุ๊บ มันสั่งออนไลน์เนี่ยฉันจะได้อีกทีเดือนหน้าเลยประมาณปลายเดือนตุลาเลยครับก็เลย ไม่แน่ใจว่าจะได้ทำคลิป unbox ของ iPad mini เมื่อไหร่นะแต่ฉันจะอยากจะเอามาใช้งานอยู่แล้วอาจจะเข้าช็อป หรือเปล่านี่ยังขอคิดดูก่อนนะครับโอเคเราจบเรื่องนี้เรามาเรื่องสำคัญที่สุด ของคลิปนี้กัน คลิปนี้เนี่ย ฉันอยากจะพูดถึงเรื่องทั้งผลิตภัณฑ์ Apple หรือ Android ในด้านมือถือหรือจะเป็นพวกแท็บเล็ตหรือจะเป็นพวกโน้ตบุ๊ก แพงกว่าเยอะมากๆนะครับแพงกว่าประมาณ 5,000 จนถึง 10,000 บาทได้เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพราะว่าค่าเงินของเรานะครับที่นี่คือ1ปอนด์ก็คือตอนนี้อยู่ที่45 กว่าๆจะ46 บาทแล้วนะครับ ทำให้มัน ถ้าเราคิดเป็นเงินไทยอ่ะมันจะแพงกว่าไทยประมาณนั้นเลย ยิ่งราคาของสูงเท่าไหร่ก็จะยิ่งแพงกว่าไทยมากขึ้นเท่านั้นนะครับอย่าง iPad mini ที่แชมป์ดูไว้อย่างที่ไทยถ้าได้ราคานักศึกษาด้วย ก็อยู่ที่ประมาณรวมปากกาด้วยรวมอะไรด้วยก็ประมาณอยู่ที่ 20,000 บาทแต่ที่นี่จะอยู่ที่ประมาณ 25,000 26,000 27,000 เลยนะครับก็คือ ขนาดราคานักศึกษาเนี่ยแพงมากๆนะครับทีนี้ก็เลยมาเตือนคนที่วางแผนไว้ว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมาซื้อดีกว่ามันจะไม่เหมือนที่อเมริกานะครับที่อเมริกาถูกกว่าแน่นอนแต่ที่นี่แพงกว่ามากๆถ้าใครมีแผนที่จะ มาที่นี่อยู่แล้วแล้วรู้สึกว่า device หรืออุปกรณ์ของเราเนี่ยมันถึงเวลาที่ใกล้จะต้องเปลี่ยนแล้วก็ แนะนำว่าเปลี่ยนจากที่ไทยมาดีกว่า จะประหยัดเงินได้เยอะมากๆเลย เพราะว่า 5,000 6,000 ก็ซื้อของดีๆได้อย่างหนึ่งเลยนะอุปกรณ์เสริมหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเป็นของอย่างอื่นก็ ราคาสูงพอสมควรนะครับอย่างโน้ตบุ๊กเองโน้ตบุ๊กที่แชมป์ดูไว้เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่เขางอแงเนาะ แล้วแชมป์ก็ทำการแก้ปัญหาแล้วเรียบร้อยนะครับแชมป์ก็มีช่วงที่แบบว่าเฮ้ยมันอาจจะพังตอนไหนก็ได้ก็เลยลองเช็คราคาที่นี่ดูปรากฏว่า โน้ตบุ๊กที่นี่ถ้าเป็นระดับฟีเจอร์เหมือนถ้าเป็นรุ่นเดียวกันนะครับมันจะแพงกว่าเหมือนกัน ก็เหมือนที่แชมป์ดูราคา Apple ก็คือแพงกว่า 5,000 ถึง 10,000 เลย แล้วช่วงนี้โน้ตบุ๊กก็แพงด้วยนะครับที่ไทยหาซื้อง่ายกว่าด้วยนะที่นี่หาซื้อยากกว่านะครับ ข้อดีของการที่มาซื้อที่นี่ ก็อาจจะได้รุ่นใหม่เร็ว ถ้าอย่างเช่น Apple หรืออะไรอย่างเงี้ยไทยอาจจะได้สิ้นปี บางคนที่จะมาปีนี้เลยเนี่ย หรือว่ามาถึงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ทันแล้วใช่ไหมครับ เออแต่ว่ายังไงซะรุ่นใหม่มันก็ไม่มีโปรโมชั่น back to school นะ ถ้า Apple ยังมี back to school แชมป์แนะนำว่าซื้อถ้าซื้อได้ซื้อที่ไทยนะครับ ถ้าแบบเป็นรุ่นที่แบบฉันไม่ได้ต้องการรุ่นใหม่อะไรขนาดนั้น ก็ซื้อที่ไทยมาก่อนดีกว่า จะได้ลดปัญหาตรงนี้ แล้วก็ลดช่วยประหยัดงบไปได้เยอะพอสมควรนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้แชมป์ก็มา พูดคร่าวๆสั้นๆ เพราะว่าคนเริ่มทยอยมาแล้ว แล้วก็บางคนก็อาจจะยังติดวีซ่าอยู่อะไรอยู่ ก็เผื่อได้ดูคลิปนี้พอดี แล้วมีแผนว่าจะมาซื้อที่นี่พอดี ก็อยากให้ ลองเอาไปพิจารณาดูนะ <laughs> ว่าซื้อที่ไทยก่อนไหมหรืออะไรยังไงนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าที่ไทยก็มีของขาดตลาดอยู่บ้าง ก็ เวทกันดูนะครับเพราะแชมป์ก็คงต้องซื้อที่นี่นะครับ วิธีแก้ปัญหามี 2 อย่างครับ 1 คือซื้อที่ไทยแน่นอน 2 คือ ทำงานที่นี่แล้วก็เอาค่าคุ้มเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาค่าครองชีพที่เนี่ย เวทกันมันจะไม่แพงทันทีนะครับ เพราะว่าที่นี่ทำงานพาร์ทไทม์ขั้นต่ำชั่วโมงละ 9 ปอนด์นะครับขั้นต่ำซึ่งนักศึกษาก็จะได้ 20 ชั่วโมงต่อ week ถ้าเป็นซัมเมอร์ก็ได้ 40 ชั่วโมงต่อ week นะครับ ก็จะตก ก็ทำให้รู้สึกว่าถ้าเอาเงินจากการที่เราทำงานเนี่ยไปซื้อของมันก็จะไม่รู้สึกว่าแพงนะครับ เพราะว่ามันคือค่าครองชีพที่มันชนกันพอดี นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ แชมป์เพิ่งมารู้เพราะว่าแชมป์ไม่เคยใช้ iPad มาก่อนนะครับ หรือแท็บเล็ตเลย แล้วก็ได้คุยกับใครหลาย ๆ คนคุยกับเพื่อนเขาก็บอกว่า ถ้าเราใช้เป็น Wi-Fi อย่างเดียวไม่ได้เป็น cellular เนี่ย เพราะ cellular เราจะต้องจ่ายเพิ่มอีกวัน 5-6,000 บาทเลยนะครับ ก็ cellular ก็คือการใส่ซิมได้ใส่ซิมได้เพื่อที่จะรับสัญญาณเน็ตด้วยแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไม่ต้องใช้ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับ บวกกับความปลอดภัยด้วยเพราะว่าถ้าเราต่อ Wi-Fi คนก็สามารถเข้ามาล้วงความลับของเราได้นะครับ เรื่องข้อมูลของเรา เพราะฉะนั้นแอปธนาคารหรือแอปที่เป็นเกี่ยวกับการเงินทุกๆ อันจะบล็อก Wi-Fi ทั้งหมด เพราะฉะนั้น device ที่ซื้ออาจจะไม่ได้ทดแทนมือถือ 100%นะครับ อย่างเช่น iPad ที่แชมป์ซื้อก็ถ้าไม่ได้ใช้ cellular ก็ไม่สามารถใช้แอปธนาคารได้นะครับ เพราะว่า Wi-Fi เขาก็จะบล็อกนั่นเอง แล้วก็ cellular ก็ไม่ยังไม่สามารถโทรออกได้นั่นเอง ก็ใช้ได้แค่เน็ต นอกสถานที่เท่านั้นครับ ประมาณนี้ถ้าไม่ซื้อจากไทยก็ทำงานที่นี่แล้วใช้ตังค์ของการหาเงินที่นี่ซื้อเอา แต่ถ้าไม่สนใจอะไรเลยซื้อที่นี่เลยก็สะดวกที่นี่จำเป็นจะต้องซื้อก็ต้องซื้อครับของแชมป์ก็ จะต้องซื้อเหมือนกัน เพราะว่าอยากจะเอามาใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดเร็วๆนี้เหมือนกันครับ นะฮะ ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับ ถ้าคนที่กำลังจะมาแล้วยังติดเอกสารอยู่ หรือมีแผนที่อะไรเงี้ย หรือรู้จักคนที่กำลังจะซื้อ แนะนำนะครับ ก็ บอกเขาก่อนนะครับว่า เออ มันเป็นหรือส่งคลิปนี้ให้เขาดูก็ได้ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยครับที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่ในอาทิตย์ถัดไปนะครับ ว่าจะเป็นอะไร ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ